ไม่แนะนำว่าถ้าจะไปฉีดวัคซีนนะให้ขับรถ
โดนโดนเข็มปุ๊บตื่น
ตื่น สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เห็นจุเปิดคลิปในรถก็คือว่ามีนัดที่จะไปฉีดวัคซีนนะคะ เข็มที่สองคนที่พาไปนะคะ ก็คือนี่ไง
<laughs> พี่เอง
<laughs> เจ้า พี่เองเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้ไกลบ้านมากนะคะ
ใช่
แล้วก็บวกกับเออไหนๆก็ฉีดพร้อมต้นกล้าอยู่แล้ว ก็จะได้แบบเออไปรับต้นกล้าด้วย
เผื่อว่าแบบอุ้ยเจ็บเออตรงนี้ขับรถไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้มีคนคอยดูแล
ฉีดเสร็จแล้วมันไม่ควรขับรถแหละเพราะว่าเผื่ออาการฉุกเฉินเพราะมันจะมีกรณีที่แบบว่าเหมือนกับมีนี่อาการฉุกเฉินอ่ะคือเราอะรู้สึกว่าเราปกติใช่ป่ะเราก็เลยขับกลับใช่ป่ะ
อืมอืม
แต่ว่าในระหว่างทางกลับอ่ะมันแบบอุบิเหตุอ่ะ
เออ ก็เผื่อไว้ก่อน
มันคะ ใช่ใช่ใช่
คาดเดาไม่ได้เพราะว่าโรคประจำตัวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันสุขภาพร่างกายหรือว่า ภาวะในวันนั้นอาจจะไม่เหมือนกันนะคะก็มีคนไปด้วยก็จะดีที่สุด
ใช่ใช่ ฉะนั้นก็เลยไม่แนะนำว่าถ้าจะไปฉีดวัคซีนนะให้ขับรถไม่แนะนำ
อืม
ให้เปลี่ยนไปขับเรือแทน
โอ้ นึกว่าจะได้สาระ
ไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้จะไปขับเรือ ที่ไหนบ้านมีคลองเหรอไม่มี วัคซีนที่จิ๋วฉีดนะคะ เป็น Sinopharm นะ เข็มแรกเนี่ยฉีดไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดือนนี้เดือนอะไร สิงหา เออ เดือนก่อนก็คือกรกฎาคมวันนี้ก็เลยครบรอบเดือนหนึ่งนะคะ มาฉีดวันที่ สิบสาม แต่ว่าของที่รักอ่ะไม่ถึงเดือนก็ได้ฉีดแล้วเนาะ
อืม
ที่รักฉีดทีหลังเขา แต่ว่าเข็มสองที่รักได้ฉีดก่อนเขา ไหนๆก็ไหนๆก็คือถ้ามีโอกาสได้ฉีดก็ควรฉีดนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเออฉีดมาแล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าเข็มแรกจิวไม่มีอาการใดๆอะไรยังไงเลย แล้วเดี๋ยววันนี้สรุปให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างไป ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยจิวก็ยื่นบัตรประชาชนกรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ขึ้นมานะคะ ก็จะมีให้วัดอุณหภูมิ แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีการวัดความดันนะคะ แล้วก็มานั่งรอเรียกชื่อสำหรับการฉีดวัคซีนค่ะ พอถึงคิวเรานะคะ คุณพยาบาลเขาก็จะเรียกให้เข้ามานั่งด้านในนะคะ จากนั้นเขาก็จะถามว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรตรวจสอบให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นเนี่ยจิ๋วก็เลือกที่จะฉีดแขนซ้ายเหมือนเดิมเหมือนกับเข็มแรกนะคะ ความรู้สึกเนี่ยก็คือยังตื่นเต้นแล้วก็ไม่กล้ามองเหมือนกับเข็มแรกเลยนะคะ เข็มสองเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความเจ็บเวลาเดินยามากกว่าเข็มแรกนะ แต่ว่าใช้เวลาฉีดเนี่ยไม่นานเลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจิ๋วขออนุญาตคุณพยาบาลก่อนที่จะถ่ายมาค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้เป็นไง
โดนโดนโดนเข็มปุ๊บตื่นเลยลุก
ตื่น ดึงอุ่น เดี๋ยวเรานั่งรอดูอาการ สามสิบ นาทีนะคะ ว่าเป็นยังไง
ใช่
ก็อันนี้ครั้งก่อนเขาไม่มีเรียงเบอร์ให้นั่งเพราะคนมันน้อย
อืม
แต่นี้คือแบบเขาให้นั่งตามเบอร์เลย
ใช่
อืม รอดูค่ะ พอเห็นป้ายนี้นะคะ ก็นึกขึ้นได้ว่าจิ๋วเองก็เป็นคนหนึ่งที่ดื่มกาแฟทุกวัน เพราะฉะนั้นนะคะ จิ๋วก็ดื่มปกติเลยไม่ได้งดก่อนที่จะมาฉีดวัคซีนนะคะ
นี่ได้
ครบสามสิบ นาทีแล้วเราก็จะได้ใบมา เขาบอกว่า คิว อาร์ code เนี่ยสามารถสแกนดูในหมอพร้อมได้เลย มันจะเหมือนเป็นแบบใบ cer ป่ะต้นกล้า
ใบ cer ใช่เขาบอกเป็นใบ cer ก็คือเหมือนยืนยันว่าเราฉีดสองโดสแล้วนะอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ อันนี้เราก็จะกลับลงไปหาจอร์จที่ชั้นสี่
ใช่แล้วถ้าสมมติว่าเป็นประเทศที่เขารองรับ Sinopharm เนี่ยเราก็จะบินไปได้เลย
ใช่ แต่ไม่ค่อยมี
โดยใบนี้ <laughs> แต่นั้นก็ปวดตั้งแต่ตั้งแต่เขาจิ้มเข็มลงไปอะที่บอกเมื่อกี้
เออ ต้นกล้าไม่ลองสลับเข็ม
คือ
เอ้ยแขนนี้ดู
สลับเข็ม
<laughs> สลับแขนว่าแบบ เอ้ย ถ้ามันไม่ใช่แขนที่โดน เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ก็ตอนตอนแรกเขาไอ้นี่ไงเขาถามว่า ตอนแรกฉีดแขนไหนเขาบอกแขนซ้ายครับเขาก็เลยอ่ะงั้นเอาแขนซ้ายมา
อ๋อ เข็มที่สองที่รักเป็นไง
เข็มที่สองเขาป่วยกว่าเข็มแรกนิดนึงแต่ว่าอาการก็คล้ายๆกันนะคือก็คือพอตอนช่วงอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าภูมิแพ้จะขึ้น
เออ อืม
จะมีแบบเหมือนเหมือนขั้นขั้นตาจะจะจะเกาตาใช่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 แบบว่าเฮ้ยจะจมูกจะหายใจออกไหมวะจะฮัดเชยหรือหรือแบบ
เคืองเคืองนิดนึงอย่างเงี้ยเหรอ
รู้สึกว่าจะมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะเป็นภูมิแพ้ฝุ่นอะ
เหมือนจะเหมือนจะอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่อาการมันประมาณนั้นเหมือนเดิมเลยแล้วก็ ที่ เอ่อที่เพิ่มขึ้นคือมีปวดตัวนิดหน่อย มีตัวลุมๆแบบจับไปตาม
อืม อ๋อเออวันนั้นที่ที่รักที่รัก
พุงจากอะไรเออ
เอ่อ ฉีดไปแล้วมันจะมีความแบบ เหมือนจะเหมือนจะเนาะตอนกลางคืนแล้วก็นอนหลับง่ายเลย
ใช่แล้วก็แบบมีมึนๆหัวเวียนหัวนิดนึงปวดหัว
อืม
แล้วก็อาจจะมีเบาหวานในอนาคตแล้วก็เอ่อมี
ฮะ ไม่ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นมันอันนั้นโรคส่วนตัว
เอ็นเข่าไม่ค่อยดี เอาเหรอ
หาเวลาไปตรวจสุขภาพกันไหมพี่จ๊อด
เออพี่จอร์จอยากไปมากเลยนะ
อืม
แล้วงานนี้ก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
กลัวเป็นอะไร
กลัวกลัวหัวล้าน
กลัวเขาเจอ
<laughs> ไม่เกี่ยว
อย่างแรกอะต้องกล้าเลยกลัวหัวล้านแน่นอน
แต่ละงานนี้น่าจะโดนตรงกลางกระบาลอีกหลายเข็มนะถ้า
อ๋อ
ปลูกผมปลูกผม
ผมโอ้ย ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะ สิบเอ็ดจุดสามสี่ นะ ก็เวลาที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะเจียวว่าไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะ คือไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดปกติอะไรมาก มันมีความหิวน้ำ แล้วก็มีความแบบเมื่อยหัวไหล่จากตรงแบบตรงข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ถึงสะบักข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีความเมื่อยหัวไหล่มากๆนะคะ แล้วก็ที่มากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของความง่วง ง่วงมาก ทั้งๆที่เมื่อคืนเนี่ยจิวก็นอนประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง นอนมาแบบเต็มเลย แต่คราวนี้เนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าแบบเอออยากเอนหลังสักหน่อยจะไปนอนดู Netflix นะคะ ก็กลัวว่าตัวเราเองนี่แหละจะหลับแล้ว <laughs> เครื่องสำอางที่แต่งหน้ามาวันนี้นะคะ มันจะปลิ้นแล้วก็กลิ้งใส่หมอนอะไรเงี้ย ก็เป็นคนที่แบบกลัวเป็นสิวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจิวจะไม่ปล่อยให้หน้าตัวเองเนี่ยที่มีเครื่องสำอางนะคะ แบบโดนปลอกหมอนโดนหมอนที่เรานอนโดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะทำ night routine ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ มาเดี๋ยวมาเริ่มเลย ตัวแรกที่จิ๋วใช้นะคะก็เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือเจ้านาง Organic Cleansing Water นะคะ ซึ่งเขาเป็น micellar สูตรออร์แกนิก อันนี้หน้าซองเขาก็จะเขียนไว้เลยนะคะ ว่าสำหรับผิวที่บอบบางแพ้ง่าย Extra Sensitive นะคะ เป็นตัวเช็ดเครื่องสำอางที่เราแต่งหน้าวันนี้ก็ค่อนข้างแน่นนะคะ เช็ดได้ทั้งตา แล้วก็ผิวหน้า แล้วก็ปากนะคะ ก็คือเช็ดลิปออกได้ เช็ดเครื่องสำอางที่มีความกันน้ำออกได้
คือโดยส่วนตัวนะจิ๋วใช้อันนี้แล้วจิ๋วก็ชอบนะ ตอนที่ไปหัวหินเนี่ยก็พกแค่แบบซองนี้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราซื้อ cleansing water มาใช่ไหม มันจะเป็นขวดใหญ่ ซึ่งเวลาไปต่างจังหวัดแค่วันสองวันแล้วพกขวดใหญ่ไปมันก็จะแบบเออมันหนักเนาะ ก็พกแบบนี้ก็จะง่ายดีนะคะ
แล้วก็เขาอ่ะบอกว่าอ่อนโยนต่อผิวผ่านการทดสอบจากสถาบันแพทย์ผิวหนังมาแล้วด้วยว่าไม่ทำให้ระคายเคืองค่ะ ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนนะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย เวลาเช็ดเมคอัพที่ตานะคะ แล้วก็ควรที่จะแปะทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามาสคาร่าที่จิ๋วใช้ก็คือแน่นมาก แล้วจิ๋วก็ปัดแบบหลายรอบมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะแบบเช็ดให้มันออกง่ายมากกว่านั้น เพราะว่าปัดมาหนามากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าใช้เป็น Eye and Lip Remover แล้วกันเนาะ แต่โดยส่วนตัวนะจิ๋วรู้สึกว่าอันนี้มันก็ออกได้ดีแล้วนะ คือมันเช็ดรอบดวงตาได้เลยอะไม่แสบนะคะ คือดีมาก อย่างคิ้วอะจิ๋วก็ใช้มาสคาร่ากันน้ำนะคะ ก็คืออันเนี้ยออกหมดแล้ว ใช้สำลีทั้งหมด สี่ แผ่นนะคะ จริงๆอ่ะมันออกตั้งแต่ สอง แผ่นแรกแล้วทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือว่ามาสคาร่าที่คิ้วหรือว่ามาสคาร่าที่ขนตาเนี่ยก็คือหลุดออกหมดเลย ลิปก็ยิ่งหลุดง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็จิ๋วใช้อีก สอง แผ่นเนี่ยในการเช็คทำความสะอาดผิวว่าเออมันจะมีสิ่งสกปรกมีคราบเครื่องสำอางแบบอุดตันตรงไหนแบบตรงซอกตรงมุมตรงไหนหรือเปล่าก็เป็นการเช็คความสะอาดเรียบร้อยอีกรอบหนึ่งนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็น Organic Cleansing Water นะคะก็จะมีสารสกัดธรรมชาติต่างๆที่เป็นออร์แกนิกเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ดอกบัวหลวงออร์แกนิกเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส อย่างดอกคาโมไมล์เนี่ยก็จะช่วยลดการระคายเคืองให้กับผิวนะคะ แล้วก็ปลอบประโลมผิวด้วย แล้วก็ tea tree oil เนี่ยลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุการเกิดสิวนั่นเองนะ แล้วก็ที่เห็นว่าผิวหน้าจะมีความแบบชุ่มชื้นไม่แห้งตึงนะคะ หลังจากที่แบบใช้ไปแล้วเนี่ยก็มาจากวิตามิน อี ที่เขาจัดเต็มให้แน่นๆเลยนะคะ ในซองนี้ อย่างซองที่จิ๋วใช้อยู่เนี่ยเขาก็จะมี สามสิบ มิลนะคะ ราคาขายก็คือ เก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าตัวจิ๋วเองอะจิ๋วไม่รู้ว่าเขามีแบบขวดใหญ่หรืออะไรยังไงหรือเปล่านะ แต่จากที่ใช้มาเนี่ยรู้สึกว่าอยากให้เขาทำขวดใหญ่นะคะ จะได้อุดหนุนเพิ่มเติมเนาะ ใครที่อยากลองใช้ดูนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้กับตัวแทนของเขาเลยนะคะ ตัวแทนของเจ้านางหรือว่าเพจเจ้านาง หรือว่าในช่องทางต่างๆที่จิ๋วขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจแล้วก็ดีมากๆเลย จากการที่แบบใช้หลายครั้งของจิ๋วเนี่ยจิ๋วรู้สึกว่าจิ๋วสัมผัสได้ถึงการตั้งใจทำเออการตั้งใจทำของเขามากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนับสนุนนะคะ ยังไงใครที่เป็นแฟนแป้งของเขาอยู่แล้วก็คงรู้อยู่แล้วเนาะว่าเขาดี แต่ว่าตัวนี้นะคะก็มา confirm อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นตัวที่น่าสนใจแล้วก็ดีมากๆค่ะ Tatcha The Rice Wash นะคะ มันเป็นโฟมล้างหน้าที่มีความแบบเหมือนมีสครับจากผงข้าวของเขาด้วยนะคะ จะหน้าตาประมาณนี้ เนื้อมีความเป็นเม็ดเป็นเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบสครับอ่อนๆที่ไม่ได้บาดผิวหน้านะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่จิ๋วชอบมากเหมือนกัน ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะจิ๋วก็จะมาร์กหน้าด้วยตัวนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น Yamano World Doronko Moist นะคะ ซึ่งเป็นโคลนมาร์กหน้าที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนั่นเอง แล้วก็จะตักขึ้นมา อันนี้นะคะก็คือว่าเดี๋ยวจะมาร์กทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็ล้างออกนะคะ พอมันแบบแห้งๆอะไรเงี้ยก็ล้างออกได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นโคลนมาร์กหน้าที่แบบค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็มีความแบบให้ความชุ่มชื้น แล้วก็เคลียร์ผิวให้มันแบบไม่อุดตันอะไรอย่างเงี้ย ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอทาลิปมันเลย อันนี้ลิปมันของ Hermes นะคะ คือไม่ได้ซื้อเอง <laughs> เขาให้มานะคะ แต่คือถ้าถามว่ามีอันอื่นที่แบบดี แล้วก็ราคาน้อยกว่านี้ไหมก็มีนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นแบบ must have อะไรขนาดนั้นนะ อยู่บ้านเราไม่ได้แต่งหน้าก็จริง แต่ว่าส่วนใหญ่เลยก็จะทาลิปหรือว่าทา tint นะคะ ซึ่งอันนี้ที่จิ๋วใช้เนี่ยก็จะเป็นของ Fresh Drop นะคะ ก็ดีมากเหมือนกันนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ หน้าก็จะแบบดูมีสีสันขึ้นมานะคะ ช่วงนี้จิ๋วมีทดลองใช้ตัวลายของ Black Rose นะคะของ Sisley อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แบบต่อเนื่องนะคะ ตัวแรกที่จิ๋วใช้ลงผิวหน้าเนี่ยก็คือ Face Oil ของเขานั่นเอง คือใช้ oil เป็นอันดับแรกนะคะ เพื่อเปิดผิวแล้วก็เตรียมผิวสำหรับใครที่แบบมีความผิวแห้งมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ oil ลงเลยนะ ลงก่อนมอยเจอไรเซอร์นะคะ คือ Black Rose เขาหอมมาก หอมกุหลาบแบบไม่ใช่กุหลาบแบบแก่ๆ เป็นกุหลาบที่แบบมีความหรูหราดูแพงนะคะ ผิวก็จะมีความชุ่มชื้นแล้วหนึ่ง ต่อมาเดี๋ยวก็จะใช้เป็นตัวครีมนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น Black Rose เหมือนกันนะคะ เขาจะเป็นตัว Black Rose Skin Infusion Cream ก็คือเป็นเนื้อครีมที่มีเขาเรียกว่า Micro Droplet อะทุกคน จะทำให้แบบลงสู่ผิวได้ดีมากขึ้น เพราะว่าครีมเนี่ยพอทาลงไปปั๊บเขาจะมีความแตกตัวเป็นน้ำแล้วซึมลงผิวได้ดีมาก ผิวจะมีความชุ่มชื้นทันทีค่ะ Black Rose Cream Mask ซึ่งจะเป็นมาสก์ในรูปแบบของครีม แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยคือเรามาสก์หน้าไปแล้วนะ มาสก์โคนไปแล้ว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจิวจะใช้แค่ก่อนนอนนะคะ แล้วก็ใช้ สิบห้า นาที แล้วก็เอาทิชชู่เนี่ยซับความมันส่วนเกินออก จากนั้นก็นอนได้เลย คือเป็นมาสก์แบบที่ไม่ต้องล้างออกนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะคะ ใน routine ของจิวเนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรที่มันแบบซับซ้อนวุ่นวายอะไรมากนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ช่วงนั้นเนี่ยมีการที่แบบต้องลองใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าทดลองอะไรยังไงอยู่หรือเปล่า คือถ้าทดลองอยู่ก็จะมาเป็นแบบเป็นเซตอย่างที่เพื่อนๆเห็นไป แต่ว่าถ้าไม่ได้ลองเนี่ยจิวก็จะมีการสลับกันใช้อ่ะวันนี้อยากใช้ตัวนี้ วันนี้รู้สึกว่าหน้าแห้งมากเป็นพิเศษก็จะใช้ตัวมอยเจอไรเซอร์ที่มีความหนักขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ night routine เดี๋ยวเราลงไปกินข้าวกันค่ะ
ขอให้ลูกแม่เป็นคนดี
ขอให้แม่มีสิบล้าน
ขอให้แม่ได้สับปะรด
เน่
ขอให้แม่ได้หลานเร็ว
พี่นนท์โอ้พี่นนท์ทำงานเลยค่ะเนี่ย
ทำไมเงียบเลยอะทำไมทุกคนเงียบ
มันรีบโยนอ่ะโยนโยนเลยอ่ะ
ทำไมทุกคนเงียบอ่ะ
นี่ วันนี้เราทำอาหารเช้ากินกันเอง คนอื่นคือกินหมดแล้ว เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองค่ะ คือเมื่อคืนนะคะ หลังจากที่เอ่อเป่าเค้กกันเสร็จกินเค้กกันใช่ไหมวันเกิดแม่คราวนี้ก็ขึ้นไปดูดู Netflix ข้างบนนะคะ คราวนี้ก็ง่วงแล้วก็ไม่พยายามไม่ฝืนมันก็เลยแบบหลับไปช่วงหนึ่งตื่นหนึ่งคราวนี้ก็กลายเป็นว่าอ้าวพอตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งประมาณห้าทุ่ม <laughs> นอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับก็เลยมาหลับอีกทีตอนประมาณตีสามนะคะ
ยาวเลย
แล้วก็นอนยาวตื่นบ่ายโมง ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบจิว่า Sinopharm มันง่วงนอนเยอะ แล้วก็ตื่นมาก็คือแบบหิวมากหิวแบบหิวสุดๆไปเลยอะ
เขาที่รักต้องกล้าสามคนเหมือนกัน คือง่วงกับหิวมันจะมาเป็นคอมโบ
ใช่ แต่มันโอเคตรงที่ว่ามันไม่ได้มีไข้ไม่ได้มีอะไร มันจะแค่แบบตัวรุมๆนอนแล้วแบบที่นอนของเราอ่ะมันจะแบบรู้สึกร้อนๆอ่ะเนาะ
ครับ ครับ
เออตัวมันจะรุมๆแต่ว่ามันไม่ได้มีไข้ขึ้นขนาดที่ว่าต้องกินยาต้องกินอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ค่อยได้เป็นไรอ่ะเออแต่ก็ตอนนี้ยังยังเมื่อยเมื่อยแขนอยู่มันเหมือนแบบออกกำลังกายแล้วเราเมื่อยไหล่ข้างเนี้ยกล้ามกล้ามหัวไหล่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออตรงกล้ามหัวไหล่อ่ะ
ล้าวไปข้างหลังด้วย
อืม
ใช่ใช่ตรงนั้นเลย
เมื่อยเลยแล้วก็แผลที่ฉีดครั้งนี้เจ็บขึ้นแต่ว่าไม่มีไม่มีร่องรอยเลยครั้งก่อนเนี่ยเขายังมีรอยช้ำของเข็มนะ
อือหือ
แต่ครั้งนี้ก็คือไม่มีเลยนะคะ ก็เป็นการอ่ะ vlog ให้ดูนะคะ ว่าไปฉีดมาแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ หวังว่าจะได้อะไรที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแล้วกันเนาะเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย